ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมนะคลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในเกม Foot Q Max นะทุกคนเกมนี้ก็สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้นะทุกคน เกมนี้นะคนเป็นตระกูลเดียวกันกับไทยเดลี่กับ Go Daily เลยนะทุกคนเกมนี้ก็ ถอนขั้นต่ำ10 บาทถึง 1,000 บาทประมาณนี้เนาะถ้าใครจะ ดูการถอนนะคนมาตรงนี้ได้เลยที่เป็นถุงเงินนะทุกคนตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะทุกคนมันจะมีให้ถอน10 บาทแล้วก็ 1,000 บาทนะทุกคนประมาณนี้เลยนะทุกคน วิธีการเล่นมันก็เล่นง่ายนะทุกคนตอนนี้มันมีเกมอื่นๆมาให้เล่นด้วยนะทุกคนตรงนี้ มันมีเกมอื่นด้วยนะทุกคนแต่ว่าเกมหลักของมันก็คือกดเริ่มตรงนี้นะทุกคนกดเริ่มตรงนี้ ในหน้านี้นะทุกคนมันจะมีการล็อกอินเนาะตรงนี้ล็อกอิน 5,000 เพชรนะทุกคน5,000 เพชรตรงนี้นะทุกคนแล้วก็กดรับไปนะทุกคนถ้าใครอยากรับเพชรเพิ่มนะทุกคนเพื่อไปถอนเงินก็สามารถกดดูวิดีโอได้นะทุกคนประมาณนี้เลยนะทุกคนแต่ผมยังไม่กดเนาะประมาณนี้เลย แล้วก็มีวงล้อ spin นะทุกคนวงล้อ spin ตรงนี้นะเนี่ยวงล้อ spin ตรงนี้นะทุกคนจะสามารถหมุนได้เหมือนกัน10 ครั้งนะทุกคน ตรงนี้จะสามารถหมุนได้10 ครั้งนะทุกคนต่อวันนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของกำนันนะคนกำนันตรงนี้นะทุกคนจะเป็นการเล่นฟุตบอลนะทุกคนนี่เนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเนี่ยการเล่นฟุตบอลแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เหรียญนะทุกคนตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ค่อยได้เหรียญเนาะ แต่ไม่แนะนำให้ทำตรงนี้ดีกว่านะทุกคน แล้วก็มีการเชิญเพื่อนนะทุกคนการเชิญเพื่อนตรงนี้นะทุกคน ผมก็เพิ่งเล่นนะทุกคนก็เชิญเพื่อนไปแค่11 คนเนาะถ้าใครอยาก ตามมานะทุกคนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไปให้แล้วกันนะทุกคน ง่ายๆเลยนะทุกคนมันก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มีในส่วนของการเล่นเกมนะทุกคนก็กดเริ่มได้เลยนะทุกคนมันจะเป็นเกม ให้จับคู่สีนะทุกคน3สีเนาะสีเขียวกับสีเขียวประมาณนี้นะทุกคนสีเหลืองก็สีเหลืองนะทุกคนกล่องพวกนี้ก็สามารถรับได้นะทุกคนกล่องที่บินไปบินมาเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยแมวตรงนี้นะทุกคน แมวตรงนี้นะทุกคนสามารถเปลี่ยนเหรียญกลายเป็น เพชรได้ประมาณนี้นะทุกคนนี่ถ้ามันครบนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ครบเนาะแล้วก็เล่นไปก่อนนะทุกคนเล่นง่ายนะทุกคน เป็นตระกูลเดียวกันกับไทยเดลี่เลยนะทุกคนแล้วก็โกเดลี่ด้วยนะทุกคนเกมนี้จ่ายจริงแน่นอนนะทุกคนเกมนี้ แล้วก็เล่นไปนะทุกคนเล่นเพลินๆนะทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วก็ผสมสีให้มันหมดนะทุกคน กดไปเลยนะทุกคน ถ้าใครกดเร็วๆเนี่ย ยิ่งได้เร็วนะทุกคนแต่ว่าผม ตาไม่ดีนะทุกคน <laughs> ละกันนะทุกคนเราก็กดผสมไปนะทุกคน สีฟ้า แดงนะทุกคนแล้วก็ เอาสีม่วงไปก่อนไป ม่วงนะทุกคน แล้วก็ มันมีสีแดงปะสีฟ้าก่อนแล้วกัน ม่วงแดง เหลือง แล้วก็เขียว แล้วก็แดงนะคน ประมาณนี้นะคน พอเล่นจบมันก็จะให้สุ่ม ประมาณนี้นะคน แล้วก็กดสุ่มได้เลยว่าเราจะได้รับเป็นเหรียญหรือรับเป็น เพชรนะทุกคนแต่ผมจะไม่ดูวิดีโอกดข้ามได้เลยนะคน ถ้าใครจะกดข้ามก็ด้านล่างนะทุกคนกดข้ามไปเลยนะทุกคน แล้วก็ผ่านไปด่านถัดไปนะทุกคน ผ่านไปด่านถัดไปนะทุกคนพูดลิ้นพันกันแล้วทุกคน <laughs> แต่ว่าผมจะกลับไปหน้าหลักก่อนนะทุกคนโอเค ถ้าใครสนใจเกมนะทุกคนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคน โฆษณามาอีกแล้วทุกคนโฆษณามาอีกแล้ว <laughs> บ่อยเกิน แต่มันไม่ค่อยมีโฆษณาหรอกนะครับ นะทุกคนว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีโฆษณา มีแค่ตอนเรากดเข้าไปที่ฟังก์ชันการถอนเงินแค่นั้นเองนะทุกคนประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมกดปิดไปก่อนเนาะ แอปนี้ก็ได้เงินนะทุกคนเนี่ยที่มันขึ้นโฆษณาตอนนี้เนาะ ผมยังไม่ได้รีวิวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสักวันผมจะเอามาทำนะทุกคน คลิปถัดไปนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามาทำอยู่นะทุกคนประมาณนี้เลยการถอนเงินก็มี10บาทถึง 1,000 บาทนะทุกคนถ้าใครเล่นเก่งก็ ไม่ใช่เล่นเก่งนะทุกคน ถ้าใครเล่นบ่อยๆนะทุกคนก็สามารถถอนได้เร็วนะทุกคนไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะทุกคนประมาณนี้เลย ข้างล่างก็ให้กรอกเบอร์ TrueMoney Wallet ของเราแค่นี้เองนะทุกคน โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย